สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ดูการเคลียร์สิวอุดตันนะคะ จะเห็นบริเวณนะคะ คุณลูกค้ามีผิวค่อนข้างที่จะ สังเกตว่าจะมีสิวเนาะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีรูที่ไม่ใช่อักเสบแต่มันก็ จะกดออกมันจะออกเองไม่ได้นะคะ จะต้องใช้วิธีการกดนะคะ สิวอุดตันพวกนี้นะคะ จะต้องกดออกนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยเนาะ จะออกมาแบบใหญ่มากเลย
อืม
แต่รู้สึกว่าไม่เคยกดเลยมันจะถึงจะแน่นใช่ไหมคะ
ใช่
จะออกมา จะออกมาเป็นแบบนี้เลย
มองไม่ค่อยชัดเลย
ชัดไหม
เบลอๆทำไมถึงเกิดสิวอุดตันเหรอคะ
ก็จะมีได้หลายปัจจัยอะค่ะ ก็คือการล้างหน้าไม่สะอาด การทานของมัน หรือของทอดที่อมน้ำมันนะคะ แล้วแต่เนาะ บางคนก็เป็นฮอร์โมน บางคนก็เป็นมาตั้งแต่เด็ก ถ้าเกิดมีสิวก็แนะนำให้มาเคลียร์สิว หรือก็ถ้าเกิดปล่อยไว้มันจะรักษายากค่ะ ที่เราก็จะมีคอร์สรักษาสิวอยู่นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะว่าตัวเองเป็นสิวแบบไหน เป็นสิวอะไร ควรรักษาแบบไหนก็ ลองถ่ายรูปเข้ามาให้คุณหมอประเมินได้ค่ะ การกดสิวมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะ
อืม
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ตรงนี้ก็มี จริงๆแล้วมองแล้วเหมือนไม่มีนะคะ แต่พอลองจับไปจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นค่อนข้างที่เป็นตุ่ม เป็นนูนๆอย่างเงี้ยค่ะ บางจุดก็เป็นสีเนื้อแทบจะมองไม่เห็นเลย จะต้องใช้การสัมผัสนะคะ แล้วก็เปิดไฟมองใกล้ๆ แบบนี้ค่ะ
มีวิธีการป้องกันการเกิดสิวไหมคะ
ก็ อยากให้รักษาความสะอาดก็คือล้างหน้าให้เกลี้ยงนะคะ ใครที่แต่งหน้าบ่อยๆก็ ใช้ cleansing หรือโทนเนอร์อะไรเช็ดให้สะอาดก่อนนะคะ หรือไม่ก็ถ้ารู้สึกว่า มันจะเป็นสิวอักเสบก็สามารถมารับยาซื้อยา ที่แก้สิวอักเสบที่เราได้เพราะที่เราก็ยังมีจำหน่ายอยู่ อย่าปล่อยให้เป็น สิวอักเสบนะคะ ไม่งั้นจะ โอกาสที่จะเป็นหลุมสิวค่อนข้างที่จะเยอะนะ
แล้วถ้าเรากดสิวไปแล้วค่ะเราต้องดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้างคะ
จริงๆเราสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ บางคนก็รูขุมขนกว้างก็ทำให้เป็น สิวอุดตันได้
ค่ะเดี๋ยวให้ คนไข้เนี่ยได้พักผ่อนกันนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ